พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสามคำพยานชีวิตโดยคุณจอห์นฮอน นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องโต๊ะฉลองของพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อ ยี่สิบหก จงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้สัมสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ คุณจอห์นฮอนเป็นพยานว่า
ผมเป็นคนรักนก และให้อาหารแก่บรรดานกในที่ต่างๆ บรรดานกเหล่านี้เป็นผลงานสร้างสรรค์อย่างอัศจรรย์ของพระเจ้า และผมชอบที่ได้ยินและได้เห็นบรรดานกเหล่านี้ เพราะนกทั้งหลายได้เตือนผมถึงความรักและความห่วงใยของพระเยซู ตามที่พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ พื้นที่อาหารของผมดึงดูดนกต่างๆมากมาย ทั้งนกคาร์ดินัลสีสันสดใส นกกระจิบที่เคลื่อนไหวไปมาอย่างกระฉับกระเฉง นกกระจอกเล็กๆน่ารัก สายพันธุ์ที่หลากหลายเหล่านี้กินอาหารนกด้วยกัน แม้ว่าพวกมันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ผมมีความสุขกับบรรดานกเพลิดเพลินกับอาหารของมันเคียงข้างกัน เรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงคำอุปมาของพระเยซูตรัสกับมหาปุโรหิต และผู้ปกครองในเยรูซาเล็ม ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายคือคำอุปมาเรื่องกษัตริย์ที่เตรียมงานอภิเษกสมรสกับราชโอรส และมีคนทุกประเภทอยู่เต็มห้องจัดเลี้ยง เป็นตัวอย่างของการที่พระเจ้าทรงรักเราทุกคน และพอพระทัยในการที่เราทั้งหลายอยู่ร่วมกันโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ เพศ ความเชื่อ หรือความแตกต่างอื่นๆ ในความเป็นจริง กษัตริย์ได้ส่งคนรับใช้ไปทั่วเมือง เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกคนได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสำคัญนี้ เช่นเดียวกับนกทุกตัวที่มีความสุขกับอาหารของผม ผู้คนทั้งหมด ก็ยินดีในการต้อนรับ ที่โต๊ะอาหารของพระเจ้าของเรา ขอให้เราเชิญทุกคนมาร่วมสามัคคีธรรมในความเชื่อกับเรา โดยไม่คำนึงว่า เราจะแตกต่างกันอย่างไร ดังที่เปาโลกล่าวว่า พระคริสต์ทรงเป็นสารพัด และทรงดำรงอยู่ในสารพัด ข้อคิดสำหรับวันนี้ ทุกคนจะได้รับเชิญมายังโต๊ะเสวยของพระเจ้า รวมถึงข้าพเจ้าด้วย และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน กลุ่มคนรักนก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงสร้างอันดีเลิศ และความหลากหลายของพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้แสวงหา และต้อนรับทุกคนสู่โต๊ะเสวยแห่งชีวิตของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ